มีตารางด้วยอ่ะ
เห็นกูไหมสวัสดีครับ
เออชัด
มาเจอกันนะครับในเนียง ชาแนล มาในคอนเทนต์ใหม่มาตามล่าปลากระทิง ที่นี่คือแม่น้ำแม่กลองนะครับ จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไหม โอเคครับรอดูครับ สามสิบสี่
เป็ดแล้ว เราเป็ด ต้องตีช่วงนี้ เป็ดลาวเขา เป็ดลาวสมิธเขา
โอ้ เหรอ ดูสภาพใหม่นะครับ แม่น้ำแม่กลองอำเภอบ้านโป่งลอยติดต่อระหว่าง เขตอำเภอท่ามะกากับอำเภอบ้านโป่ง เป็นแม่น้ำสามสายที่รวมกันมีแม่น้ำแควใหญ่แม่น้ำแควน้อย แล้วก็ แม่น้ำลำพาชีที่มาจากเทือกเขาตะนาวศรีนะครับมารวมกัน แล้วก็รวมเป็นแม่น้ำแม่กลองอยู่ที่ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองกาญจนบุรีแล้วก็ลงมา แล้วก็มีเขื่อนที่ท่าม่วง สภาพนะครับ บรรยากาศ เย็นๆ ประมาณห้าโมงกว่าหกโมง มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ไหม อันนี้เบ็ดน้อยมาล่าปลากระทิงครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่อยู่ อยู่อยู่ ตัวอะไรวะ เอ๊ะ ยัดเคล่ หนึ่งแต้มครับ ได้ลุ้นได้ลุ้น ปลาอะไรลี่ โอ้ยตัดแดกลึกเกิน
มีขี้
เงียบแล้วครับ เย็นนี้น่าจะได้แค่แต้มเดียวนะครับ
จะเป็นที่ฝนไอ้นี่หรือเปล่า
เออ สรุปแต้มน่าจะได้น่าจะได้แต้มเดียว
ต้มน้ำเยอะๆ ซด ซดน้ำอะไรซดน้ำ
โอเคครับนี่ก็เป็น เอฟ ซี อีกช่องหนึ่งสามารถผาปานนะครับ รอบค่ำเราก็จะเล่นกุ้งกัน โอ้โหมาทีๆอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย <laughs> เอ็นขี่กัน
อืม เกาะกันมาแน่
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นายเนียง ชาแนล